สวัสดีครับ ผมแจ็ค S-DIMENSION นะครับสำหรับในคลิปนี้ครับ ผมจะพามาส่องครับ ASUS ROG Scar 16 นะครับปี 2025 นะครับที่เรียกได้ว่าเพิ่งเปิดตัวไปนะครับในงาน CES 2025 ที่ผ่านมานี่เองนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับแล้วก็อะไรบ้างที่เขาอัปเกรดจากตัวเก่านะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันในคลิปได้เลยครับอย่างแรกครับก็แน่นอนนะครับเป็นเรื่องของตัวฝาหลังนะครับฝาหลังก็ต้องบอกว่ามาพร้อมกับโลโก้ ROG เช่นเดิมนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาใส่ในเรื่องของตัว Anime Vision มาให้ด้วยนะครับก็คือจะมีไฟ LED นะครับประมาณ 810 ดวงนะปกติแล้วนะครับจะอยู่ในซีรีส์ Zephyrus นะครับแต่ว่าในรุ่นนี้เนี่ยเขาใส่มาให้แล้วนะครับกับตัว ROG Scar นะครับก็ดูดีนะสำหรับผมนะผมมองว่าก็ดูดีกว่าเดิมนะครับดูมินิมอลขึ้นนะครับดูมีความน่าใช้ขึ้นกว่าเดิมมากนะเวลาที่เขามี Anime Vision อยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับส่วนคีย์บอร์ดตัวนี้ก็เรียกว่ายังคงคล้ายเดิมเลยนะครับได้เป็น Full Size นะครับมาพร้อมไฟ RGB per key นะครับแต่ว่าในส่วนของตัวปุ่ม Control นะครับด้านขวาเนี่ยเขาจะไม่มีแล้วนะครับสำหรับตัวรุ่นใหม่เขาจะเปลี่ยนเป็นตัว Copilot แทนนะครับแล้วก็ด้านบนก็จะมี Hotkey ให้เช่นเดิมนะครับส่วนตัว Touchpad นะครับ ROG นะครับก็มีการเคลมว่าใหญ่ขึ้นนะครับถึงประมาณสัก 36% นะครับแล้วก็ในส่วนตัวฟังก์ชัน Num Lock นะครับก็ใส่มาเช่นเดิมนะครับก็คือเราสามารถเปิดใช้งานตัวเลขนะครับที่บริเวณ Touchpad ได้นะครับแล้วก็ในส่วนต่อมาครับก็คือเรียกว่าเป็นออปชันไฟ RGB นะครับในรอบนี้นะครับเขาก็มาพร้อมกับไฟ RGB Surround ที่บริเวณด้านล่างของตัวเครื่องแล้วนะครับก็เรียกว่าเป็นแบบ360องศาเลยนะครับก็ดูเป็น Full Function มากขึ้นนะสำหรับไฟ RGB นะครับก็ใครที่ชอบความเป็น RGB นะครับแบบเต็มสูบนะครับตัวนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็ทำให้เครื่องเขาเนี่ยดูดีขึ้นด้วยนะครับส่วนต่อมาในเรื่องของตัวกล้องครับตัวกล้องเนี่ยก็ต้องบอกว่าอัปเกรดความละเอียดจากรุ่นเก่าเหมือนกันนะครับรุ่นก่อนหน้าเนี่ยจะได้ความละเอียดที่ 720p ครับแต่ว่ารุ่นนี้จะมาพร้อมกับความละเอียดที่ Full HD นะครับที่รองรับนะครับ IR Camera ด้วยนะครับก็เรียกว่าสามารถใช้งานร่วมกับ Windows Hello ได้นั่นเองนะครับใครที่ต้องการที่จะสแกนใบหน้าเข้าใช้งานตัวเครื่องเนี่ยรุ่นนี้ก็สามารถทำได้แล้วนะครับส่วนพอร์ตเชื่อมต่อก็ตำแหน่งคล้ายเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวพอร์ต LAN นะครับหรือว่า USB ต่างๆนะครับก็เหมือนเดิมแต่ว่าในส่วนตัว Type C เนี่ยเขามีการอัปเกรดนะครับจาก Thunderbolt 4 ก็เป็น Thunderbolt 5 นะครับแล้วก็ได้ 2 ช่องเช่นเดิมด้วยครับ แล้วก็ในส่วนต่อมาครับก็คือเป็นเรื่องของตัวจอนั่นเองนะครับ ตัวจอเนี่ยเรียกว่าหลักๆ แล้วก็ได้สเปคที่ใกล้เคียงเดิมนะครับ ก็คือจะเป็น Mini LED 2.5K นะครับ ค่า refresh rate 240 Hz นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวขอบเขตสีเป็น 100% DCI P3 นะครับ แต่ว่าตัว 2025 เนี่ยจะมีในเรื่องของตัวเทคโนโลยีที่เรียกว่า ACR ด้วยนะครับ หรือว่าตัว Ambient Contrast Ratio นะครับ ROG นะครับเขาเคลมว่าสามารถลดนะครับในเรื่องของตัวแสงสะท้อนเนี่ยได้ถึง 55% นะครับ แล้วก็ช่วยนะครับให้ contrast เนี่ยดีขึ้นถึง 4.5 เท่าด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ของตัว ROG นะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ ก็เท่าที่ผมลองไปดูเบื้องต้นในเว็บ ROG เนี่ยเขาก็เหมือนมีการเคลมนะครับว่าเป็นเหมือนฟิล์มตัวหนึ่งที่ช่วยลดในเรื่องของแสงสะท้อนนะครับ แล้วก็ทำให้ contrast หน้าจอเนี่ยดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นตัวออปชันที่ดีนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ แล้วก็น่าสนใจเหมือนกันสำหรับตัวหน้าจอของเขานะครับ ส่วนต่อมาครับก็คือในเรื่องของตัวดีไซน์การอัปเกรดนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นดีไซน์ใหม่หมดเลยนะ ก็คือรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับการอัปเกรดที่ง่ายขึ้นนะครับ คือฝาหลังเขาเนี่ยไม่มีสกรูเลยนะครับ ก็จะมีแค่ตัวสลักไว้เลื่อน เปิดนะครับแล้วก็เราเนี่ยสามารถนำฝาหลังเขาออกมาได้เลยนะครับใครที่เป็นสาย service บ่อยๆนะครับทำความสะอาดตัวเครื่องบ่อยๆ หรือว่าอัปเกรด SSD RAM นะครับก็เรียกว่าสามารถทำได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนตัว SSD เนี่ยเรียกว่าเราเนี่ยสามารถหมุนแค่นิดเดียวเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนตัว SSD ได้เลยนะครับก็คือจะเป็นตัวดีไซน์ที่ ROG เขาเรียกว่า Q-Rush นะครับก็แค่หมุนนิดเดียวนะครับก็สามารถเอา SSD ตัวเก่าเนี่ยออกมาได้เลยนะครับแล้วก็สามารถใส่ตัวใหม่เข้าไปแทนได้อะไรประมาณนี้ก็ทำได้ง่ายขึ้นเยอะนะครับสำหรับการอัปเกรด SSD นะครับส่วนในเรื่องตัวสเปคเบื้องต้นนะครับก็เท่าที่ผมลองไปดูในเว็บไซต์ของ ASUS ประเทศไทยเนี่ยก็เห็นมีมาแล้วนะครับที่ 2 SKU นะครับก็หลักๆแล้วนะครับได้สเปคที่ใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว CPU ที่เป็น Intel Core Ultra 9 275HX นะครับที่มาพร้อมกับ Intel AI Boost ด้วยนะครับแล้วก็ RAM 32 GB DDR5 เท่ากันนะครับอัพได้สูงสุดที่ 64 GB นะครับแล้วก็ส่วนตัว Storage นะครับตัวนี้ได้ความจุเท่ากันครับที่2 TB นะครับแล้วก็มี 2 ช่องด้วยนะครับส่วนแบตเตอรี่ครับได้เป็นแบตเตอรี่ 90 วัตต์ hour แล้วก็ AC adapter เนี่ยก็เรียกว่าเท่ากันหมดเลยนะครับที่ 380 วัตต์นะครับจริงๆก็จะแตกต่างกันแค่เรื่องเดียวนะครับก็คือในเรื่องของตัวการ์ดจอนั่นเองนะครับก็คือจะมี SKU ที่เป็นการ์ดจอ RTX 5090 24 GB GDDR7 นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็น RTX นะครับ5080 16 GB GDDR7 เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ Max TGP สูงสุดนะครับทางเว็บไซต์ ROG เขาก็มีการเคลมว่าอยู่ที่ 175 วัตต์นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวราคาก็อาจจะต้องรอทาง ASUS ประเทศไทยเขาประกาศกันอีกทีหนึ่งนะครับ เอาเลยครับ และนี่ก็คือข้อมูลเล็กๆ น้อยๆนะครับเกี่ยวกับตัว ROG Scar 16 รุ่นนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับสำหรับตัวสเปค แล้วก็ดีไซน์เบื้องต้นนะครับ เท่าที่ผมไปดูในช่องฝรั่งต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าตัวจริงก็ดูดีมากนะครับ ใช้คำว่าดูดีมากนะครับ ก็ในเรื่องของตัว body อะไรต่างๆก็ดูน่าใช้ขึ้นนะครับ ดูมินิมอลขึ้นนะครับ แต่ว่าในส่วนประเทศไทยเนี่ยก็ต้องรอดูกับ media เจ้าดังๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ ทาง ASUS ประเทศไทยเขาก็น่าจะส่งเครื่องไปให้รีวิวกันนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็ไปติดตามดูที่ช่องทางต่างๆกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ทางผมแจ็คเกอร์ Dimension เนี่ยก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็เอาข้อมูลเบื้องต้นมาเล่าสู่กันฟังเล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับ ROG Scar 16 2025 นะครับ ในส่วนคลิปต่อไปครับผมจะมีอะไรมาพูดถึงมีอะไรมารีวิวนะครับหรือว่ามีอะไรมานำเสนอกันอีกก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ